สวัสดีครับผมสวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี และแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับผม ปุ่นปุ่นปุ่นดูชาย คุณชาย เหมาเลยกอไผ่วันนี้ล่ามกินไผ่ ล่ามกินไผ่โอ้ยอยู่ร่มไม้เย็นสบายชายบอก โอ้ร่มไม้เย็นเท่คุณชายบอกเนาะ คุณชายสวัสดีครับก่อนเร็วคุณชาย ชายสวัสดีครับเร็วมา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 ลามา มาลามา สวัสดีครับก็เร็วสวัสดีครับ สวัสดีครับสวยแล้วสวัสดีครับสวยๆก่อน สวัสดีครับเสียงหวานเสียงหวานหน่อยเร็ว สวัสดีครับสวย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  หวานหวานพูดสุพูด ครับเลยครับ โอ้โหไม่อยากจะทำเลย กินไผ่แล้วไม่สนใจคุณ ใครเลยคุณชาย โอ้กินไผ่ อย่างอร่อยแท้ ชายบอกว่า คิดถึงแม่มะนาวจังเลยชายว่า อืมเดี๋ยวมีโอกาสจะได้พาไป เยี่ยมแม่มะนาวแล้วนะ ไผ่กอนี้จองเลยชายบอกขอจองนะ ให้ชายกินหมดเลยคุณตาบอกให้ชายเหมาเลย ชายกินเลยครับผม กินกอไผ่ อร่อยแท้ วันนี้พามาปลูกไผ่นะครับมาปลูกป่าไผ่นะครับมากินไผ่บ้างนะครับผม กินแต่หญ้า ไม่ก็เปลี่ยนรสชาติบ้างนะครับกินไผ่บ้างกินหญ้าบ้างนะวิถีชีวิต ของพวกเราเลี้ยงช้างนะครับผม ก็จะมีการเปลี่ยนอาหารไปเรื่อยๆนะครับผม เปลี่ยนอาหารไปเรื่อยๆ ดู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 กินเบื่อแล้วบ่ชาย ลุกลิกลุกลิกลุกลิก คุกคิกคุกคิก จะได้พา ไปหาเพื่อนๆแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสจะไปพา ไปหาพี่ๆกันหน่อย ช่วงนี้อยู่คนเดียวไปก่อนนะชาย อยู่คนเดียวก็ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรไม่ร้องนะครับผมไม่ร้องหานะครับผม เมื่อก่อนนั้นเคยร้องหาแม่มะนาวนะเคยร้องหากันอยู่ เดี๋ยวนี้ไม่ร้องแล้วชายไม่ร้องแล้วชายเก่งแล้ว ชายเก่งแล้วชาย กินหญ้าก็วีหูวิบวับวิบวับวิบวับอารมณ์ดีหนุ่มน้อยอารมณ์ดีนะครับผม หนุ่มน้อยอารมณ์ดีเล็บขาวสวยงาม รูปหล่อ ถ้าเป็นช้างงาเนี่ยโอ้อย่างเท่เลยนะเลาะชาย เป็นช้างสีดอก็ไม่เป็นไรเนาะชายเนาะเท่เหมือนกันหล่อเหมือนกัน คุณชายของเรา เดี๋ยวช่วงบ่ายๆนะอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวจะ ซื้อนมให้กินอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวจะซื้อนมให้กินนะชาย ไม่ต้องกลัวเดี๋ยววันนี้จะซื้อนมให้กิน เดี๋ยววันนี้ช่วงเย็นๆอาบน้ำเดี๋ยวจะเอานมให้กินแล้วชาย อาบน้ำเสร็จเดี๋ยวจะให้กินนม นะครับผม วันนี้ก็มาดูชาย กินไผ่เด้อ เนี่ย เอฟ ซี ครับผมอย่าเพิ่งเซ็งอย่าเพิ่งเบื่อเด้อคุณตา <laughs> ก็ถ่ายได้ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม ไม่ค่อยได้ทำคลิปแบบอื่นเท่าไหร่เนาะคุณตาก็ คิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ก็ได้ประมาณแค่นี้นะครับผม ก็มาถ่ายให้ดูแต่เป็นวิถีนะครับผมเป็นวิถีการ อยู่การกินของน้องนะครับผม การอยู่การกินของน้องถุงทองของเรานะครับผม นี่แหละครับผมไผ่ก้อนี้มอบให้ชายคนเดียว บางทีคุณตาก็ถ่ายถ่ายไปบางทีก็ คิดหาคอนเทนต์ไม่ค่อยได้ <laughs> ไม่มีคอนเทนต์ที่จะเปลี่ยน คอนเทนต์บ้างเพราะว่าไม่ได้อยู่ศูนย์นะถ้าอยู่ศูนย์ก็เออมีเพื่อนๆช้างเยอะเนาะ เราก็จูงไปนั่นบ้างไปนี่บ้างนะครับจูงไปหา เพื่อนเชือกนั้นบ้างเชือกนี้บ้างเนาะ ที่บ้านของคุณตาก็มีแต่คุณตาอยู่เชือกเดียวเนาะครับ ก็มีแต่แม่มะนาวนะครับอีกเชือกหนึ่ง นานๆทีนะครับคุณตาก็ จะได้แวะพาไปหาเพื่อนๆบ้างนะครับผม พาแวะแวะเวียนเวียนไปหาเพื่อนๆบ้าง เรื่อง on tour นะครับคุณตาก็จะออกแล้วนะครับผมก็จะออกไป on tour เหมือนกันนะครับผม คุณตาก็ว่าจะออกไป on tour เหมือนกันนะครับผม เพราะว่ารอ รอสักพักก่อนนะครับเดี๋ยวจะแจ้งแจ้งแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผม จะไป on tour นะครับผม คุณตาต้อง ขออนุญาตพาชายพล หรือถุงทองของเรานะครับไปออก on tour บ้างนะครับผม ออก on tour เพราะว่า อ่าช่วงนี้ช่วงช่วงหน้าเกี่ยวข้าวนะครับผมเกี่ยวข้าวเสร็จทำธุระ เสร็จเนาะ ทำธุระเสร็จทำภารกิจเสร็จ ส่วนใหญ่ ทาง แถวทางคุณตานะครับฝั่งชุมพลบุรีของเรานะครับผม ช้างที่ไม่ได้เข้าศูนย์คดนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำงานเนาะ คุณตาก็น่าจะได้ออกมา on tour นะครับผมน่าจะได้ออก on tour ออกมา on tour ออกมา on tour สักพักนะครับผมพอได้ บ้างนะครับผมเพราะว่า เรื่องอื่นเรื่องไหนก็เยอะนะครับการเงินการเอ่อ เพราะว่าต้องเดี๋ยวก็ธกสก็มาถึงแล้วครับผมธกสก็มาถึงแล้วเนาะต้องได้ออก on tour บ้าง จำเป็นนะครับผมมีจำเป็นทางหนี้สิน ของเราก็จำเป็น เขาออก on tour นะครับผม ทางภาระหนี้สินเนาะลูกก็ต้องเรียนหลายอย่างนะครับเหมือนคุณตาเคยคุยให้ฟังนะครับผม ว่าลูกสาวก็เรียน ทางธกสก็มี มีหลายอย่างนะครับภาระของคุณตาเยอะเยอะอยู่นะครับผม ต้องช่วยเหลือตัวเองไปก่อนนะครับผมช่วงนี้เพราะว่าก็สวนก็ เปิดบ้างไม่เปิดบ้างแม่มะนาวไปก็ ได้ยินข่าวว่าเออเงินไม่ค่อย <laughs> ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันไม่รู้ว่าน่าจะได้กลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ รู้สึกว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ดูดูแล้วก็คงไม่เท่าไหร่ เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจก็ยังไม่นิ่งตัวนะครับการเปิดท่องเที่ยวก็ ก็มีนะครับแต่ ยังไม่ สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับผม ก็ยังไม่น่าสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ นะครับผม โอ้ใช่รับกอไผ่เลยคนเดียว รับเต็มๆเลย ก็พอได้กินนะไผ่ กินไผ่บ้างกินหญ้าบ้างนะครับนี่กอนี้ ถ้ากินหมดกอนี้นี่โอ้โหท้องกลมเลยนะชาย ชายของเรากลองกลมแน่นอนเลยนะครับผม ครับเข้ามาทักมาทายมาพูดมาคุยนะครับทักทายพูดคุยนะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ ชายกับคุณตาได้นะครับสวัสดีครับ